ตอนเดียวเจ้าเทาแลมโบเครื่อง 3,000 ไม่แปลกแต่แหวกนิดหน่อย มาพบกับพี่อาร์ตอีกแล้วนะครับ ไม่แปลกแต่แหวกนิดหน่อยคืออะไร เดี๋ยวเรามาเจาะกันด้วยลำนี้เจ้าเทาแลมโบนะ พร้อมสู้งานอีกแล้วดูดุดันมากๆจริงๆสีนี้นะ มาดูล้อหน้ากันนะครับ ไม่แปลกครับ แต่แหวกนิดหน่อยไม่ใช่แค่ล้อหน้านะ ล้อหน้าเป็น SSR นี่ดูครับงานเนียนมากๆ จริงๆ ขอบอกเลยยาง ลายนี้ ถ้าใครได้ติดตามคลิปของพี่เนี่ยจะรู้เลยว่ายางลายนี้ เป็นของ Lenso Tire นี่ นะครับเบอร์ 245 45 กด หน้าลง 2 นิ้ว ถ้า 2 นิ้วถ้าสังเกตดูเอาฝ่ามือหนึ่งเนี่ยมันจะคับแต่ถ้า 1 นิ้วเนี่ยมันจะมีช่องนิดๆนะ อันนี้สังเกตได้เลยนะครับ ปึกๆนะครับ นี่อีกอันหนึ่งคือฟิล์มเขียวคือฟิล์มซิ่งอ่ะถ้าภาษาวัยรุ่นก็เรียกฟิล์มซิ่ง ลูกค้าบอกพี่ผมขอเอาฟิล์มซิ่งเขียวนี่จัดให้แบบนี้เห็นไหม ตู้ซิ่งก็แบบนี้ ตัดนะตัดเฉียงออกมา ตู้ซิ่งมันเป็นแนวของเขาเราต้องยอมมันเป็นแนวของเขาเราต้องยอมจริง นี่มาดูหลังนี่ว่า นี่ เป็นไงอันเนี้ยแปลก แปลกไหม ไม่แปลกนะ แหวกนิดหน่อยเท่านั้นเองไม่แปลกนะ คือ ใช้ยางอ่ะเปลี่ยนยางให้กับลูกค้าก็คือว่าแม็กเนี่ยกระทะเนี่ยเป็นกระทะเดิมเลยแต่แค่เปลี่ยนยางนะครับ เป็นมิชลิน XCD 2นะเพราะเดิมเนี่ยนะครับล้อเดิมๆเป็นกระทะยางบิสโตนนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นมิชลิน XCD นะครับอ่ะเห็นไหม ไม่แปลกแต่แหวกออกไปนิดๆเพราะว่าลูกค้าชอบเราก็ต้องจัดสิรออะไร ใช่ไหมนี่มาดูช่วงล่างจับนี่โหยปลายใดทั้งใบ โชคเขียวคู่ แหนบ3แผ่น นะครับเป็นไง โอ้ยดูท้องเลยดูท้องเห็นไหม เนียนจริงๆสีเสือนี่แบบว่าวัยรุ่น ไม่อายใคร บอกแบบนี้ไม่อายใคร ตู้เป็นไงสีสันของตู้นะพลาสติกงานนะเนียนกิ๊บกิ๊บ ล็อกล่างให้อีกต่างหากนะสั่งมาก็จัดไปรออะไร นะลำนี้ให้ดูรอบคันเลย มาดูปั๊บ สุดจริงไม่แปลกแต่แหวกนิดหน่อยเซลอาร์ตหรือพี่อาร์ตนะครับ 0819206179 แบบนี้ลำแบบนี้ลำแบบไหน จัดทรงยังไงปรึกษากันได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าว่าการใหม่ บ๊ายบาย